พามาดู AE 100นะครับผมคันนี้วางเครื่อง 2ZZGE นะ นี่สภาพรถบ้านๆเลยฮะเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดฝาโปรง ดูนะดูนะ นี่หัวใจใหม่นะครับวางเครื่อง 2ZZGE นะครับพร้อมเก็บโล่งนะ นี่สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับหม้อน้ำมีเนียมนะครับมีรายละเอียดเป็นท่อ DCNC นะครับระบบน้ำมันของอุดมวันนะฮะ แล้วก็ header ซิ่งนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปวิ่งให้ดู ว่า มันขนาดไหน อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดูกัน ตรงเดิมๆเลยนะฮะ สังกัดนี้นะครับผมนี่อุดมวัน ไป เราไปดูกัน อ่ะเสือ ประมาณนี้ จะเทแค่ประมาณ0 ถึง 180พอนะ เลือดไม้อาจจะขึ้นไม่ทันนะเพราะว่ามันโบราณแล้วมันไม่ไหว ว่าประมาณ180แล้วครับ